โอเคครับสวัสดีครับเออบ้านหลังนี้ มีอาการของปั๊มทำงานเองนะครับ ทุกประมาณทุกๆหกถึงเจ็ดวินาทีนะครับ สำรวจแล้วรั่วอยู่ข้างๆปั๊มนะครับ เป็นตัวเข้าบ้านบริเวณนี้เดี๋ยวจะทำการเจาะลงไป อาจจะต้องย้าย ย้ายปั๊มออกมา เพราะว่ามันเจาะไม่ได้ อันนี้ก็ได้ต่อบายพาสเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเทสแผลที่รั่ว เออรั่วตรงไหน รั่วเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวตัดต่อท่อใหม่ ได้ทำการตัดต่อท่อใหม่แล้วนะครับ อันนี้ท่อที่ หลุดออกมา เดี๋ยวนะครับจะกลบพื้นผิวแล้วก็ติดตั้งปั๊มแล้วก็เช็คปั๊มอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็จะทำการติดตั้ง ปั๊มนะครับ แล้วเดี๋ยวเทสน้ำอีกรอบนึงนะครับว่ามีจุดรั่วอีกหรือเปล่า ผมก็ได้เปิดปั๊มแล้วนะครับ ตัดละเดี๋ยวรอจับเวลาลุกจับเวลาหน่อยดิ ตอนนี้ปั๊มก็เปิดปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวบอกทุกคนงดใช้น้ำในบ้านนะครับ ไอตัวนี้เสียนะครับ เป็นบายพาสไอตัวเช็ควาล์วเสีย ต้องปิดอันนี้ไว้ เวลาถ้าไฟดับปั๊มน้ำเสียค่อยมาเปิดใช้เอา ค่อยเปิดปิด แต่ถ้าเปิดทิ้งไว้อะมันน้ำมันย้อนนะครับ แล้วก็มันจะทำให้ปั๊มทำงานเองนานๆทำ มันไม่เหมือนกับรั่วรั่วมันจะดังทีนะครับ อันนี้ก็จับเวลาได้สิบนาทีกว่าแล้วนะครับ ปั๊มก็ไม่มีการทำงาน ก็เดี๋ยว ขึ้นไปเช็คน้ำได้เลยครับ ว่า จุดไหนไหลอ่อนบ้างไหลแรงไหลช้าครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ จบงานครับขอบคุณครับ